สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนี่ครับไฟโซล่าเซลล์ ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีรุ่นไหนดีที่สุดมันมีกี่รุ่นให้เลือกแล้วเลือกอย่างไงต้องไม่พลาดครับคลิปนี้มีแบบหลายรุ่นหลายยี่ห้อกันมากเลยโดยพวกนี้นะครับมันก็เลือกมาจาก ไอตัวที่ผมเคยขายมาในอดีตเนี่ยตอนนี้รุ่นที่ดีที่สุดอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว ถ้าเกิดไม่เชื่อลองไปดูที่ผมขายมาในอดีตว่ามันเยอะขนาดไหน
เนี่ยครับผมใช้มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเมื่อก่อนขายหลายยี่ห้อมาแต่ตอนนี้ก็คัดเหลือรุ่นที่คิดว่าโอเคที่สุดบางยี่ห้อมันก็เลิกผลิตไปเนี่ย ไม่ใช่มีแค่นี้นะดูดิ มีติดข้างกำแพงแบบว่าใช้มาหลายยี่ห้อที่คัดอยู่นี่คือดีที่สุดและยังขายอยู่แล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับนี่
เห็นไปแล้วครับว่าผมขายมาเยอะมากเดี๋ยวผมจะแนะนำเรียงตามราคาละกันนะตัวที่ถูกที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นี่มาใหม่อันนี้ถูกสุดแล้วก็มาใหม่เป็นไฟโซล่าเซลล์นี่ เป็นไฟติดผนังประดับบารมีเพราะว่ามันก็ไม่ได้สว่างอะไรมากหรอกนะรุ่นนี้มี3โหมดโหมดแรกคือคนเดินผ่านแล้วจะสว่าง โหมดที่2เป็นไฟหรี่น้อยๆเห็นไหมถ้าคนเดินผ่านจะสว่างจ้า โหมดที่3เป็นไฟแบบติดต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะ อันเนี้ย ขาย2อัน299เนี่ยรวมค่าจัดส่งและ2อัน299ไม่ต้องไปเจาะผนังถ้าเกิด2อันท่านจะเอากาวบอกเดี๋ยวผมแปะกาวไปให้เนี่ยร้านผมเข้าใจดีคือจะไปติดไฟติดผนังแล้วป่ะขี้เกียจเจาะผนังนี่เรามีกาว2หน้านาโนให้แต่ไปแตะให้นะถ้า2อันนะเราจะแปะข้างหลังไปให้แต่ถ้าเกิดท่านซื้อ4อัน4อันเนี่ย1 2 3 4 4อัน499ไอ้ตัวเนี้ย แถมกาวให้1ม้วน2อันนี้ไม่แถมนะ2อันแปะข้างหลังให้แต่ถ้าให้แปะก็ต้องบอกด้วยละกันเผื่อบางคนเขาไม่อยากแปะแต่ถ้าเกิด4อันเนี่ยได้กาวไปด้วย1ม้วนถ้าเหลือไม่ต้องคืนเหลือเอาไปใช้อะไรก็ได้เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบสวยนะสวยก่อนหน้านี้มันมีอีกรุ่นนึงแต่อีกรุ่นนึงมันหมดเนี่ยอีกรุ่นนึงมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นี่อีกรุ่นนึงหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้แต่รุ่นนี้ของหมดเนี่ยถ้าเกิดแถมกาวก็จะเป็นประมาณนี้มันก็ไม่หมดหรอกนะมันก็เหลือเนี่ย เหลือประมาณ 3-4 ตัวไฟผนังแล้วเมื่อก่อนรุ่นก่อนนี่นะมันก็จะเป็นไฟผนังประมาณนี้ เนี่ย ไฟผนังแบบประมาณนี้แต่อันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะ มันแตะแปะบ้านมันดูแบบไม่สวยอันนี้มันดูแบบสวยขึ้นมาแล้วมาตัวเนี้ย สวยมากเลยผมชอบมากเลยเพิ่งได้มาใหม่ด้วยตัวเนี้ยเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยท่านซื้อเนี่ยพร้อมส่งเนี่ยได้มากล่องหนึ่งประมาณ80ตัวนี่ ได้มากล่องหนึ่ง80ตัวไฟติดผนัง ตัวเนี้ย2ตัว อยากได้ทดลองใช้จัดไปถ้าเกิดอยากได้ทดลองใช้ตัวเดียว159ถ้าเกิดอยากแบบอยากลองก่อนได้ไหม100จัดไป159 2ตัว299 4ตัว499เอ้ย 2 ตัว 2 ตัว 299อ่ะถูกแล้ว4 ตัว 499 6 ตัว 699 8 ตัว 899จำง่ายๆจำง่ายๆคือถ้าเกิด2 ตัวก็ 299 4 ตัวก็ 499 6 ตัวก็ 699 8 ตัวก็ 899ราคาเนี้ย เฉพาะเดือนสิงหาเพราะหลังจากนั้นมันจะขึ้นไอ้ตัวเนี้ยทุนมันหนา ราคามันแพงกว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ถูกสุดเลย แล้วก็แพงมาหน่อยก็เป็นไอ้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวนี้มันหมดไงผมก็ต้องขายไอ้ตัวเนี้ยเท่ากับตัวที่หมด แต่ถ้าเกิดตัวที่มันหมดมาปุ๊บขายอีกราคาหนึ่งราคามันจะแพงกว่าตัวละประมาณ 20-30 บาท สำหรับเป็นไฟติดผนังไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้แบบติดตลอดทั้งคืนนะอยากตลอดทั้งคืนก็เน้นไฟโหมด2เอาคนเดินผ่านแล้วสว่างเอาเพราะว่าแบตเนี่ยแบตตัวนี้มันเป็นแบตชนิดลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียมฟอสเฟตเดี๋ยวดูแผงดูก่อนแต่ไอ้ตัวนี้รู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่อยู่นะ เนี่ยที่มันแพงกว่าเพราะว่า ไอ้ตัวนี้เหมือนแผงรับมันใหญ่กว่าอยู่หน่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่แน่ๆมันใหญ่กว่าไอ้ตัว นี้ นิดๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้แบตมันไม่ได้เยอะอะไรหรอกมันเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาดแอมป์หนึ่งเอ้ยไม่ได้ลิเธียมฟอสเฟตขออภัยเป็นลิเธียมไอออนเป็นแบตรุ่นราคาประหยัด เป็นแบตรุ่นราคาประหยัดตัวนี้เนี่ยนะ ราคา159 1 ตัว2 ตัว299เนี่ยไฟติดผนังประดับบารมีเอาไปติดสวยงาม แล้วถ้าเกิดไฟประดับมาเดี๋ยวเราไปโหมดไฟประดับไฟประดับอีกอันหนึ่งที่ขายดีก็เป็นอันนี้เนี่ย1 อัน399 1 คู่777ฟังคลิปนี้ลดเหลือ699เห็นปะราคาผม เนี่ยครับไฟติดผนังรุ่นนี้เป็นรุ่นถามว่าแสงสีอะไรท่านเลือกเอาได้ ท่านเลือกเอาได้เอาไอ้นี่มันเปียกน้ำหน่อยมันเปียกน้ำหน่อยท่านเลือกเอาได้ครับเนี่ย นี่โปะ เพิ่ง ล้วงก่อน มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างใน สวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างในไอ้ไฟติดผนัง2 ดวง699นี่ เห็นไหมเป็นสีขาวเปิดครั้งที่2เป็นสีส้มเปิดอีกครั้งเป็นปิดเนี่ยไปกดเลื่อนสวิตช์เอาจะเอาสีขาวก็ปรับได้ สีส้มก็ได้อันนี้แล้วอันนี้ไม่ต้องคอยเปิดปิดไฟเนี่ยไม่ต้องคอยเปิดปิดไฟกลางคืนติดเองกลางวันเนี่ยแผงได้รับแสงเดี๋ยวมันดับเองเห็นไหมแผงมันได้รับแสงจากข้างนอกดับเองกลางคืนไฟติดเองรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นกันเมียด่าเมื่อก่อนไฟหน้าบ้านผมชอบลืมปิดแล้วแถมขาตั้งให้ด้วย แถมขาตั้งให้ด้วยเป็นไฟขนาด8 นิ้ว แล้วถ้าเกิดสมมติท่านอยากจะใส่ไฟบ้านก็ได้ด้วยนะมีสายให้แต่จะใส่ไปทำไมในเมื่อมันเป็นไฟโซล่าเซลล์อยู่แล้วนะเนาะ รุ่นเนี้ย 2ตัว699เอาไปตัวนึงก็399เนี่ยเป็นไฟติดมันไม่ได้สว่างถามว่ากี่วงกี่วัตต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบยากอยู่เพราะว่ามันเป็นไฟแบบเน้นสวยงามไอตัวนี้เน้นสวยงามเดี๋ยวสติ๊กเกอร์แปะใหม่พอดีไอ้กระดาษมันเปียกอ่ะเนี่ยก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับโหมดไฟสวยงามก็จะมีไอ้รุ่นเนี้ย รุ่นใหม่ก็จะเป็นรุ่นนี้ ถ้าเกิดรุ่นเก่าก็จะเป็นไอ้รุ่นแบบที่เอาให้ดูไปไหนแล้วไม่รู้ ต่อไปมาเป็นโหมดไฟโซล่าเซลล์บ้างไฟโซล่าเซลล์ราคาถูกสุดเป็นไอ้ตัวนี้ โซล่าเซลล์ขนาดเล็ก1ชุด399 2ชุด699 3ชุด999แบตก็แอมป์เดียว เนี่ยแบตมันเท่ากับไอ้ตัวนี้ แบตมันเท่ากับไอ้ตัวนี้แต่แผงมันจะได้ใหญ่กว่าตัวนี้แบตแอมป์เดียว ใครมันจะบอกแบต10แอมป์อะไรเงี้ยผมแกะดูแล้วแบตแอมป์เดียวเต็มที่2แอมป์แบตมันเป็นลิเธียมไอออนก้อนหนึ่งเนี่ยแผงมันก็ขนาดเนี้ยมันก็ตามราคาเนาะ ตามราคาเนาะเนี่ยแผงมันก็จะแบบประมาณเท่าฝ่ามืออะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวหนึ่ง399 2ชุด699 3ชุด999ไว้แบบติดก็ติดตลอดคืนอยู่นะแต่ก็ดีกว่าไม่มีไฟอ่ะดีกว่าไม่มีไฟ ก็โอเคอยู่ รุ่นนี้ขายดีขายดีใน Facebook ผมขายในเฟซกับ YouTube รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีใน Facebook เพราะว่าบางคนเขาแบบติดเล็กๆอะไรเนาะ ต่อไป อันเนี้ยแต่ใน YouTube ไม่ค่อยซื้อหรอกใน YouTube รุ่นขายดีคือรุ่นนี้ไฟตุ้ม เนี่ยครับ ไฟตุ้มโซล่าเซลล์ครับเรามีอยู่2รุ่นให้เลือก คือ TSM กับ CKL หน้าตามันคล้ายๆกันแหละแล้วมันต่างกันยังไงCKL 200 เน้นความสว่างหัวค่ำคือหัวค่ำเนี่ยช่วง6ชั่วโมงแรกเนี่ยมันจะสว่างมากเลย CKL อะนะถ้าเกิดท่านเปิดตลาดนัดเปิดอะไรอย่างเงี้ย เน้นตอนแบบ6ชั่วโมงแรกสว่างแบบเน้นๆเนี่ยแนะนำเอา CKL แต่ถ้าเกิดเน้นตลอดคืนเอา TSM TSM นะแบต10แอมป์ CKL ก็แบต10แอมป์เท่ากันแต่แผง CKL จะใหญ่กว่า29คูณ35ประมาณ20วัตต์ไอ้ตัวนี้23คูณ35 16วัตต์คำว่า16วัตต์คืออะไร16วัตต์คือเนี่ยเห็นไหม คือปกติอะแผงมันจะไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่แผงมันจะไม่ค่อยเต็มเซลล์มันจะประมาณ12วัตต์ แต่เนี้ยมันเป็นแผงที่แบบเห็นปะเซลล์มันอัดมาแน่น เนี่ยเซลล์มันอัดมาแน่นเลย เพราะถ้าเกิดแผง12วัตต์นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่าง มันจะมีช่องว่างเยอะกว่าอันนี้เป็นแผง16วัตต์ซึ่งวันหนึ่งชาร์จแบตได้9แอมป์ ถ้าแผง12วัตต์ชาร์จได้ประมาณ6 7 เอ้ย8แอมป์อันนี้9 9.2 แอมป์ได้สบายแดดดี ถ้า12วัตต์ก็คือแผง23คูณ35เหมือนกันแหละชาร์จเต็มที่ได้ประมาณ 7-8 แอมป์ ก็เลือกเอาครับว่าจะเอาอันไหนไฟตุ้ม นี่ก็ TSM กับ CKL ซึ่งร้านผมก็ติดอยู่นะไฟตุ้มเนี่ยไอ้ดวงเนี้ยเนี่ย อันนี้เป็น CKL อันนี้เป็น TSM โอ้ย แต่ส่วนมากผมติด TSM เพราะว่าเน้นตลอดคืนเน้นตลอดคืนให้มันลากตลอดคืนแต่จะซื้อไป2อันก็ได้อีกอันนึงเอาตลอดคืนอีกอันนึงเน้นหนักหัวค่ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ดวงละ799รวมค่าส่งแล้วไฟตุ้มนี่เป็นรุ่นขายดีเป็นรุ่นขายดีแบต10แอมป์ หมดไปแล้วครับไฟตุ้มต่อไป เอาเป็นสปอตไลท์นี่สปอตไลท์อันนี้ ตัวนี้รุ่นเคยยอดนิยมมันกลับมาแล้ว PY 300นี่แบต10แอมป์แบตเท่าไฟตุ้มไอ้ตัวเนี้ย แบตเท่าไฟตุ้มโคมขนาด37คูณ26เนี่ยคือไอ้ตัวนี้เลย37คูณ26เว้ยสติ๊กเกอร์ก็ปล่อยมันแผง35คูณ35คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นนี้อัปเกรดขึ้นมานี่อันนี้ผมเรียกว่า HY 300โคมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบต10แอมป์แผง35คูณ35แต่รุ่นนี้ไม่ได้เอามาขายแล้ว เอารุ่นนี้มาขายแทนคือ PY PY 300ราคาเท่ากัน999เนี่ย ตอนนี้กำลังสั่งมาอัดคลิป วันศุกร์ของน่าจะส่งได้วันอาทิตย์สั่งมา เนี่ยเพราะว่าตอนแรกขายดีมากแล้วของมันหมดก็เลยเลิกขายไปสปอตไลท์ครับราคาตามสเปคเห็นไหมสองอันเนี้ย ถ้ามองภายนอกท่านต้องคิดว่าอันนี้แพงกว่าแต่อันนี้แพงกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเอาตามราคาก่อนเนี่ยอันนี้เป็น PY 300 999 แผง35คูณ35แบต10แอมป์ แล้วก็มามีอีกอันนึงเป็นแบต10แอมป์เหมือนกัน TSM 40โคมมันจะเล็กกว่า โคมมันจะเล็กกว่า นี่อ้าว TSM 40ปิดแปะผิดด้วยโคมมันเล็กกว่าเนี่ยสเปค แปะก่อน เนี่ย แบต2ก้อน10แอมป์ แผง โคม20คูณ20 23คูณ20แผง35คูณ35คือความสว่างเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โคมนะหลายคนชอบเข้าใจว่าความสว่างอยู่ที่โคมถ้าเกิดเอาไอ้สองอันนี้มาเทียบกันเนี่ยเห็นปะโคมมันพอๆกันแต่ความสว่างเทียบกันไม่ติดไอ้นี่แบตแค่แอมป์เดียว ส่วนไอ้นี่แบต10แอมป์ โมหรือเปล่าเนี่ยบางคนต้องบอกว่าโมหรือเปล่าเนี่ยร้านผมเป็นร้านที่ขายสเปคจริงๆเนี่ย อันนี้คือ TSM 40 อันนี้คือแกะมาให้ดูแบต2ก้อน10แอมป์อัดกันแน่นๆโคมเป็นโลหะอันนี้เนี่ย เป็นโคมโลหะ ถ้าผมไม่ได้บอกว่าเป็นโลหะมันก็คือเป็นพลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกHY 300ก็เป็นโคมพลาสติกเป็นรุ่นที่สว่างดีเนี่ย TSM 40 แผง35คูณ ขออภัยรถผ่าน แผง35คูณ35แบต10แอมป์รุ่นนี้โอเคมาก แล้วก็ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่มาเพิ่มเงินอีกหน่อยผมแนะนำรุ่นนี้ รุ่นนี้ NJ 65เนี่ย ป้ายติด 1,399 แต่ยังมีโปรเหลือ 1,299 แบต2ก้อน สเปคแบตมันเขียนไว้ 16 แอมป์ แต่อย่าไปเชื่อมัน ผมวัดได้แค่ประมาณ 10 แอมป์แต่รุ่นนี้มันดีอย่างนะเนี่ยดูสเปค NJ นะ แผง 37 คูณ 40 แต่มันเป็นการเอาแผง 35 คูณ 35 มาขยายเฉยๆให้ขนาดแผงมันดูใหญ่ ประสิทธิภาพมันคือ 35 คูณ 35 เห็นปะร้านผมไม่มีหมกเม็ด มัน 37 คูณ 40 ไม่ให้ ผมไม่ให้ มันคือ 35 คูณ 35 โคมก็ 21 คูณ 26 เนี่ย โคมเท่า TSM 60 โดยประมาณเนี่ย แบต 10 แอมป์รุ่นนี้มันจะเป็นไฟรุ่นใหม่เนี่ย เป็นหลอด 50 50 อะไรนะนึกก่อน 5054 หรือ 5450 ไม่รู้ เป็นหลอดรุ่นใหม่ หลอดมันจะไม่ใช้เยอะแต่มันสว่าง ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยโอเคกับมันหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำทรงคล้ายๆ JD หลายคนอาจจะเข้าใจผิด JD ไม่ใช่เป็นยี่ห้อ JD เป็นรุ่น เดี๋ยวจะบอกว่า JD ยี่ห้อคือจินเดียนนี่ JD ยี่ห้อจริงๆอ่ะคือจินเดียนเนี่ย JD คือ JD จินเดียนเนี่ยที่เป็นยี่ห้อนะแต่ถ้าเกิด JD เฉยๆคือเป็นรุ่นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันทำหน้าตาคล้ายๆ JD จินเดียนแท้มากเลย แต่เรื่องความสว่างเทียบไม่ติดอยู่เพราะว่ามันต่างกันที่ราคา เดี๋ยวจะบอกว่ามันต่างกันยังไง แต่ถ้าเกิดสมมติในสเปคพันต้นๆโอเคเลยนะ ถอดฝาได้รุ่นเนี้ย แกะน็อต4ตัว ถอดฝาออกเปลี่ยนแบต เนี่ยไอตัวเนี้ย สามารถเปลี่ยนแบตได้อ่ะ ความสว่างมากกว่าตัวนี้ ไอตัวนี้ความสว่างพอๆกับตัวนี้ นี่อันนี้ 1,299ต่อไป ถ้าเกิดอัพขึ้นมาอีกมาเป็น JD เลย มา JD อันนี้แบต10 แอมป์มาดูนะ แบต10 แอมป์ แผงประมาณ35คูณ35 JD แท้แบตจะ15 แอมป์ แต่มันก็เขียน18นะมันเป็น3ก้อน แต่สเปคที่โรงงานมันเขียนคือ18แต่ผมวัดยังไงมันก็15 14 13อะไรประมาณเนี้ยJD อันนี้เป็น JD จินเดียนคือโครงสร้างอ่ะนะความแตกต่างมันนะ เนี่ยความแตกต่างมันนะวัสดุอ่ะมันจะแบบ คงทนกว่าเนี่ยไอตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะคงทนกว่า ความแตกต่างของวัสดุนะ มันทนมันดูมีความคงทนมากเลย เนี่ย มันทนไอ้รุ่นเนี้ย รุ่นนี้ 1,799 แผง 35 คูณ 50 แบต 15 แอมป์รุ่นนี้ขายดี ขายดีของลูกค้าเก่าเขากลับมีคนนึงเขาซื้อไปปีนึงไม่มีปัญหาเขากลับมาซื้ออีกJD แต่ JD อาจจะต้องรอของหน่อยนะเพราะว่าของแบบไม่ค่อยได้สั่งมาคนไม่ค่อยซื้อ แต่ลูกค้าเก่าเขารอได้รอก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์สั่งมาเช็คของอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกินอาทิตย์ส่วนไอ้พวก TSM พวกอันเนี้ยของมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าคนเขาสั่งกันเรื่อยๆแล้วก็อีกอันนึงอันนี้รอของอันนี้ผมค้างส่งไว้3บ้าน ค้างส่งไว้3บ้าน ตัวเนี้ย 1,399 NS 300แบต15 แอมป์คือแบตมันเท่า JD แหละแต่โคมเป็นพลาสติก แผงก็ใหญ่กว่า JD หน่อยนึงความสว่างดีแต่ข้อเสียคือรอของเคยรีวิวไปเยอะแล้วก็ขอไม่พูดมาก เดี๋ยวจะรีบไปกินข้าวหิวข้าวข้างๆร้านเขาผัดข้าว แล้วก็มานี่มาตัวนี้ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันแพงกว่าตัวนี้เพราะว่าแบตมันใส่มา15ตัวนี้ความสว่างมันประมาณไหน เดี๋ยวถ้าเกิดเราเทียบกับ JD นะ JD สว่างกว่าไอ้ตัว NJ อยู่แล้วเคยเทสสว่างกว่าทั้งคืนด้วยJD สว่างกว่า NJ เนี่ยไอ้ JD เนี้ยสว่างกว่า NJ แล้วมันจะมีสว่างกว่า JD ที่โคมเท่ากันคือ TSM 60 ซึ่ง TSM 60 ไม่ได้เอามาขายแล้ว แบตเท่ากันพอๆกันแต่ถอดฝาครอบไม่ได้ ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่สว่างกว่า TSM 60 นะเคยลอง test แล้ว ซึ่งหมายความว่ามันจะสว่างกว่า JD ด้วยตัวเนี้ยสว่างมากเลย แต่ข้อเสียมันคืออะไรรู้ปะครับ ไอ้ตัวเนี้ย RT 500อ่ะ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น RT 500นะ มันใส่แบตมา15แอมป์ แผง35 คูณ 45ราคา 1,799 รุ่นเปิดฝาครอบได้แพง เนี่ยมันเป็น TSM 60 ที่เปิดฝาครอบได้ถ้าเกิดท่านคิดถึง TSM 60 เอาตัวนี้ไป โคมเป็นโลหะ โคมเป็นโลหะ ถอดไอ้ตรงนี้ได้เนี่ยถอด4อันเปิดฝาครอบได้แบตเป็นลิเธียมฟอสเฟต15แอมป์ มันเสียอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้เอามาขายเพราะว่ามันทำแบบว่าผมเข้าใจแล้วบางคนเขาต้องการแบบใช้ช่วงหัวค่ำเยอะๆไอ้ตัวนี้คุ้มมาก เพราะว่าแบต15แอมป์นะตอนเป็น TSM 60อ่ะมันก็จะอยู่ไม่ทั้งคืนอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยมันสว่างมากกว่า TSM 60 แต่น้อยกว่า TSM 100 มันก็แบบว่าอยู่ได้ประมาณ8-9 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยผมเคย test ไปแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยลองไปดูคลิปเก่าๆมันปรับได้5ระดับมั้งระดับ5นะอยู่ทั้งคืนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดระดับ4อยู่ทั้งคืนได้ดีแล้วก็สว่างกว่า JD แต่ช่วงชั่วโมงที่10อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบด้อยกว่านะจริงๆนะผมมีคลิปรีวิวด้วยนะแต่ผมไม่ได้เอาลงเผลอลบไปเสียดายมากเลยเอาไอ้ตัวนี้เทียบกับ JD รีวิวไว้เมื่อเดือนที่แล้วไอ้ตัวนี้ดีกว่า แสงดีกว่าแต่ก็แลกมากับว่าแบตมันเท่ากันนะเนาะในเมื่อมันปล่อยแสงมากแบตมันก็หมดเร็วรุ่นนี้ผมก็เลยไม่ค่อยเอาขายแต่ถ้าเกิดท่านต้องการแบบแสงสัก6ชั่วโมงแรกหนักๆแนะนำไอ้ตัวนี้ ราคาเท่า JD 1,799 1,799 สินค้าเราประกัน1ปีประกันยันแบตร้านอื่นประกันปีอาจไม่ได้ประกันแบตหรืออะไรร้านเราประกันยันแบต แบต15แอมป์ราคาเท่าไหร่อ่ะ แบต15แอมป์ราคา400เห็นปะท่านซื้อร้านอื่นแล้วมันพังซื้อร้านผมได้เนี่ยอันนี้แบต10แอมป์ก็จะเป็น2ก้อน15แอมป์แบตก็400แล้วเนี่ยร้านผมมีทั้งแบตแล้วก็แผงวงจรก็มีเนี่ยแผงวงจรก็มีทุกขนาด มาซื้อได้พร้อมส่งสายต่อก็มีเนี่ย อ่ะมาดูไอ้ JD ตัวนี้เนี่ยไอ้ไม่ได้ JD ไอ้ตัว RT ตัวนี้มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ต้องการตลอดทั้งคืนและเปิดสุด คือลูกค้าบางคนเขาต้องการแบบเปิดสุดแต่ตลอดทั้งคืน แต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยฟังว่าแบบ เปิดสุดเนี่ยนะ ไอ้ตัวนี้เปิดสุดตลอดทั้งคืน เพราะว่าแสงมันไม่ได้มาก ไอเนี่ยเปิดสุดน่ะแสงมันมากกว่าตัวนี้แต่เขาต้องการจะเปิดสุดแสงมากๆด้วยตลอดทั้งคืนด้วย ซึ่งตัวนี้ทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดท่านอยากได้ความการใช้งานที่หลากหลาย บางคืนอยากได้แสงมากโอเคเอาไอ้ตัวนี้ไปได้ หรือบางคืนอยากให้มันตลอดทั้งคืน ก็ลดลงมาสักระดับหนึ่งสองระดับ ลดมา2ระดับมันก็พอๆกับ JD อยู่นะเท่าที่ test แล้วมันจำค่าไอ้ตัวนี้มันจำค่า คือเราลดมา3ระดับวันรุ่งขึ้นมันก็จะอยู่ที่3ระดับเนี่ยเห็นไหมราคาเนี่ยไอ้ตัวนี้999มันเป็นพลาสติก ความสว่างมันก็ไม่ได้มากอะไร ไอ้นี่ 1,700มันเป็นโลหะ แล้วความสว่างมันมาก แล้วแผงมันก็35คูณเอ้ย35คูณ45แต่อันเนี้ยมันมีอีกรุ่นหนึ่งไม่ได้เอามาให้ดู คือ RT 800ถ้าสนใจก็มาดูได้ เดี๋ยวผมจะเอารีวิวมา มันไม่มีคนสนใจผมก็เลยไม่ได้เอามา RT 800เนี่ยมันจะแบต20 แอมป์แผง53คูณ45ราคา 1,999 เนี่ยคือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่โคมใหญ่กว่าหน่อยเพิ่มแบตกว่าหน่อย เป็นประมาณนี้เนี่ย RT 800อ่ะมันจะสเปคเดียวกับไอ้ตัวนี้นี่มาเห็นปะผมมีความต่อเนื่อง มันจะสเปคเดียวกับไฟถนน อันนี้ HT 120 แบต 40 แอมป์เอ้ยแบต20 แอมป์ แผง53คูณ35พูดง่ายๆไอ้ตัวนี้ RT 800อ่ะมันก็คือไฟถนนสเปคเดียวกัน แต่ทำในรูปแบบเป็นสปอตไลท์เพราะว่าแผงดูดิ53คูณ35แต่ไม่ไอ้40 วัตต์นี่อย่าไปสนใจเลยผมว่ามันไม่ถึงอะยังไม่ได้วัด แผง53คูณ35ไอ้ตัวนี้ก็แผง53คูณ35เห็นป่ะ แบต20 แอมป์เท่ากัน ลองแกะดูลองวัดแล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ18 กว่าๆแต่ไฟถนนตัวนี้ทำมาได้ดี ทำออกแบบติดตลอดคืน แผงโดนแดดทั้งวันติดตลอดคืน แผงค่อนข้างใหญ่53คูณ35แผงใหญ่ติดตลอดคืน แผงเท่าไอ้ตัวนี้เนี่ย NS 300ถ้าเกิดใครมี NS 300นะไอ้ตัวเนี้ยแผงเท่ากัน แต่แบตได้มา20 แอมป์แล้วก็เป็นโลหะ น้ำเข้าไม่ได้ เอ้ยไม่ได้เป็นโลหะหรือพลาสติกนะ อ๋อเป็นพลาสติก ไม่ได้เป็นโลหะไอ้ตัวนี้เป็นพลาสติก แต่ก็ทนอยู่ ตัวนี้เห็นป่ะ1,999เราไม่ขายเราขาย1,799มีโปรตอนนี้1,799แบต20 แอมป์ติดตลอดทั้งคืนเป็นไฟถนน แถมขาให้ด้วยขาตั้งอุปกรณ์ครบชุด เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับเนี่ยวันนี้ก็ประมาณ20 นาทีพอเนาะ ไม่ได้อะไรมาก เป็นแบบแนะนำเปิดร้านเนี่ยเปิดร้านใหม่ว่าร้านเราเนี่ยมันก็มีประมาณเนี้ย คือท่านสามารถเพิ่มได้นะเนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ย ท่านจะเอาเป็น RT 800ก็บอกเราได้ แต่ไอ้ตัวนี้มันใหญ่สุดแล้วเล็กกว่านี้ก็ไม่ค่อย work ส่วน JD เนี่ย JD ตรงเนี้ยมันก็มีรุ่นใหญ่กว่านี้นะ มีรุ่นเล็กกว่านี้แต่ไม่เอามาขายเพราะว่าไม่ค่อยดีมี JD 100ซึ่งราคามันก็จะแพงไปอีกอันนี้ 1,799 JD 100เท่าไหร่ไม่รู้สเปคแผงมันไอตัวนี้แบต3ก้อน15แอมป์ JD 100ก็แบต4ก้อน15แอมป์ เอ้ย4ก้อน20แอมป์แล้วก็มี JD 200 JD 300มีแบบใหญ่มากอ่ะ แล้วต่อไปนี่อันนี้เป็น VC เป็นตัวใหม่ นี่ เป็นตัวใหม่ยังไม่เอามาขายกำลังจะเอามาขาย VC 300ประกัน VIP ตัวอื่นๆอ่ะประกัน1ปียันแบตถ้าเสียก็ซ่อมตามอาการแต่ตัวนี้ครับประกัน VIP เสียเปลี่ยนตัวใหม่ ซึ่งไอ้ตัวนี้ที่ผมกล้าเสียเปลี่ยนตัวใหม่เพราะว่าผมใช้มานานแล้วมันถึกมากบางตัวนี้แบบสภาพไม่น่าใช้ได้แต่กลับใช้ได้ประกัน VIP เสียเปลี่ยนตัวใหม่แบต5ก้อนลองแกะดูแล้วไอ้ตัวนี้แบต5ก้อน แผง63เซนกันเลยทีเดียวราคา 2,499 อาจจะแพงไปนิด แต่เสียเปลี่ยนตัวใหม่แต่ผม ท่านไปดูตามแบบพวกร้านแบบในห้างอะไรอย่างเงี้ย 2,300 2,400 แผงเต็มที่ก็ประมาณ50เซน ผมไปดูมาแล้วผมไปสืบราคาชาวบ้านมาแล้วแต่เนี้ยได้แผง63เซน แล้วก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่ ถ้าเกิดหลัง1ปีล่ะก็ซ่อมเนี่ยอะไรเรามีซ่อม แผงเนี่ยแผงใหญ่สุดเรามีเนี่ยแผงใหญ่สุดเรามีไอ้ตัวนี้เนี่ยเข้ากันได้เลย เนี่ยเข้ากันได้แบต5ก้อน25แอมป์เหรอ25แอมป์แบตก็จะอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทเอ้ย4ก้อนมัน500 5ก้อนมาประมาณ600 600หรือ700ไม่รู้จำไม่ได้นะมันจะมีแพ็ค5ก้อน แบตแพ็ค5ก้อน ไม่รู้หมดยังเดี๋ยวต้องดูก่อน เนี่ยแบตมันก็ประมาณเห็นปะมันไม่แพงเลยบางคนบอกอุ้ยแพงจัง 2,000 กว่าแค่แบตมันก็ประมาณ700แล้วถ้าเกิดท่านไปเปลี่ยนนะ เวลาซื้อสปอตไลท์โซล่าเซลล์ท่านไม่ต้องซื้อร้านผมก็ได้นะแต่เวลาที่ท่านร้านที่ท่านซื้อถามเรื่องประกันด้วยเขาประกันอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดร้านอื่นไม่ซ่อมเนี่ยร้านผม นี่ มีแผงหรือจะส่งซ่อมเอาจริงๆส่งซ่อมอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่าสมมติท่านส่งไอ้ตัวนี้ซ่อมใช่ปะค่าส่งไปส่งกลับก็ประมาณ200ค่าแบตอีกแบต2ก้อน2ก้อนอยู่ที่300ก็ไป500แล้วเห็นไหมถ้าตัวเล็กๆอะผมไม่แนะนำให้ซ่อม เนี่ยค่าส่งไปส่งกลับ ค่าส่งไปส่งกลับก็200แบตก็300ก็500แล้วแล้วก็ ค่าซ่อมอีก ค่าซ่อมก็แล้วแต่อาการ ตอนนี้มีโปรโมชั่นซ่อม99บาทตอนแรกผมคิด300นะใครมาฟังคลิปนี้ซ่อม99บาทแต่ท่านต้องออกค่าส่งไปส่งกลับเองนะเอามาประเมินอาการก่อน แต่ส่วนมากที่ซ่อมได้คือหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นแผงวงจรอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง JD ถ้าเกิดไอ้นี่มันพังนะ แผงวงจรมันแพงมากเลยท่านก็ต้องเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งความสว่างมันก็พอๆกันลอง test ดูแล้ว บอกไว้ก่อนถ้า JD เกินปีนึงพังก็เปลี่ยนเป็นวงจรสำเร็จแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดซ่อมท่านเอาไปซ่อมเองเหอะเอาไปประกอบอาชีพที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดสั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยสั่งบ่อยก็มีราคาพิเศษให้แผงวงจรเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี้ก็200กว่าบาท ถ้าสั่งเยอะก็ลดให้อีกแบบราคาช่างอะไรอย่างเงี้ยท่านแบบไปเปิดร้านได้เลยแต่ของผมเนี่ยมีแต่ คนขอซ่อม จะมาให้ผมซ่อมแต่ผมบอกราคาไป เขาก็ไม่ซ่อม300เพราะว่าตัวนึงมันซ่อมใช้เวลานานมันใช้เวลานาน เพราะว่าเนี่ยผมทุกวันนี้เนี่ยผมจ้างน้องมาแพ็คของเนี่ยชั่วโมงละ40 50 2ชั่วโมงก็เป็นร้อยแล้วแล้วซ่อมเนี่ยบางครั้งมันเกิน2ชั่วโมง300นี่คิดถูกมากเลยนะบางคนบอกแพงจังก็ไปซ่อมเอง แต่ร้านผมไม่ต้องห่วงครับถ้าซื้อของร้านผมไปหมดประกันแล้วก็ซ่อมฟรีเสียแค่ค่าส่งกลับค่าแรงไม่เสีย เสียแค่ค่าอะไหล่กับค่า เสียแค่ค่าอะไหล่กับค่าส่งกลับประมาณนี้ซึ่งค่าส่งกลับมันไม่แพงหรอกเพราะว่าผมส่งกลับแบบถูกส่งกลับแบบไปรษณีย์ส่งเยอะมันจะได้เรทพิเศษ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ อัปเดตสินค้าโซล่าเซลล์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยคลิปนี้ไม่มีรีวิวแสงให้ดูเป็นแบบแนะนำร้านฉลองเปิดใหม่มีหน้าร้านก็มีแค่นี้แหละหน้าร้านน่ะเพราะว่ามันคัดมาจากหลายๆรุ่นไม่รู้มันจะเอารุ่นเยอะมาทำไมในเมื่อ มันโอเคประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ